สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ โกเซย์ TV กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เนื่องจากวันเสาร์ที่แล้ว ซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์ได้ฉายตอนอวสานจบลงไปนะครับผม แล้ววันนี้พวกเราก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้กันนะครับผมว่าเออรู้สึกไงว่าเออรู้สึกยังไง พอดูตอนจบแล้วชอบไหมเออให้คะแนนกี่คะแนน เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันนะครับผม ถ้าเกิดใครให้กี่คะแนน หรือว่าจะติจะชมจะมีจุดดีจุดเสียยังไงก็คอมก็มาพูดคุยกันที่ด้านล่างใต้คลิปได้นะเดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับ ก็มาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ โอเค โอเคนะครับสำหรับซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์ตอนอวสานเนี่ยก็เอาความรู้สึกแรกที่ที่เปิดเรื่องมาก่อนนะ ความรู้สึกแรกที่ดูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันมี impact ดีอ่ะสำหรับเรื่องนี้นะ มันจะไปต่างกับตรงทิก้าตรงที่ทีก้ามันเออ ไม่มี impact อ่ะ มันก็จมอยู่ใต้น้ำตื้นนั่นแหละใต้ใต้น้ำตื้นมันก็จมอยู่อย่างนั้นแหละ แต่แต่ในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่าในทริกเกอร์เนี่ยมันมีมันดูมี impact มากกว่านะตอนจบเนี่ย แล้วปมมันหลายปมเนี่ยก็ดีนะ ผมถือว่าเขาทำออกมาได้ดีนะครับผม ไอ้ปมหลายๆอย่างเนี่ยไหนจะปมของมันไหนจะปมของมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดปมของทิกเกอร์ดาร์กก็ไม่ได้เป็นเคนโกไอ้เคนโกเนี่ยเคนโกนะติดปากว่าเคนโกนะครับผมปมของทิกเกอร์ดาร์กก็ไม่ได้เป็นเคนโกเนี่ยปมพวกเนี้ยมันอยู่ในนี้ได้ดีมันทำให้เรารู้ทำให้เราชวนติดตามเพราะตรงเนี้ยที่ผมดูที่ผมดูซีรีส์ทริกเกอร์เนี่ยก็เพราะว่าทีก้านะผมดูทีก้ามา ก็จะบอกว่าระดับหนึ่งไหมก็ไม่นะก็ไม่ได้ดูทุกตอนแต่ก็ดูเป็นบางตอนมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีที่บ้านหมาเยอะนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ดูครบทุกตอนแต่ถามว่าดูเข้าใจไหมก็เข้าใจ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าถ้าเกิดคนที่เพิ่งเข้ามาดูทริกเกอร์ใหม่นะผมก็แนะนำว่าให้ดูทริกเกอร์ใหม่ไปเลยไม่ต้องไปดูที่เจฟหรือทิก้าซ้ำนะโอเคมาเข้าเรื่องต่อสนุกมากกว่าอุลตร้าแมนเซตไหมเหรอก็ สำหรับเซตนะผมมองว่ามัน อันนั้นนะเขาดำเนินเรื่องได้ดีนะ เท่าที่ผมไปดูในรีวิว ในของหลายๆที่มาเนี่ย เขาจะบอกว่าซีรีส์เซตดีกว่านะหรือบางที่ก็บอกว่าสนุกเท่ากันหรือบางที่ก็บอกว่า ซีรีส์ทริกเกอร์มันดีกว่าหรือมันแย่กว่าอะไรยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ขอขัดข้องนะว่าไม่ขอขัดข้องนะครับผม ซึ่งผมก็ว่ามันสนุกเท่ากันนะแต่สำหรับผมผมว่า ว่าไหนมันสนุกกว่านะผมว่าทริกเกอร์ เพราะเซนเนี่ย เออ ให้เอาตรงๆนะ ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่ห้าของทาง Official เนี่ย คือผมอ่ะ ไม่ได้ดู ผมมาดูที่ตัวที่จี๊ดมาแล้วก็ดูไปเรื่อยๆจนถึงตอนจบ แต่ทริกเกอร์ ทริกเกอร์เนี่ยผมดูตั้งแต่ตอนแรก <coughs> ขออภัยนะครับ ผมดูตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบเลยเพราะผมรู้สึกว่าเออ ซีรีส์นี้มันต้องทำออกมาดีแน่ๆนะครับ แล้วผมคาดหวัง ก็ซีรีส์นี้ซีรีส์แรกนะที่คาดหวังนะ แล้วก็ทำมาดีจริงๆนะ สำหรับตัวของซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์นี่ก็ ทำมาได้ดีแล้วทีนี้มาพูดถึงหน่วยนะ สำหรับหน่วยสำหรับอะไรก็ดีนะ ทำออกมาได้ดีมีการวางแผนมีการนู่นนี่นั่นทำอะไร support อุลตร้าแมนได้ดีมากนะครับผม ถ้าเทียบกับอุลตร้าแมนบางตัวก็ บางตัวก็อย่าง อืม เมเซจละมั้งที่ คอย support อุลตร้าแมนอะเรื่องของหน่วย storage นะครับผมอันนี้ ก็ทำหน้าที่ support มีการวางแผนมีการอะไรมีการทำนู่นนี่นั่นส่งคนนู้นไปทำนี่ส่งคนนั้นไปทำนี้ส่งคนนู้นไปทำอีกแบบนึงก็ ดีนะ มันให้ feeling แบบว่า อุลตร้าแมนมันขาดหน่วยพิทักษ์โลกไม่ได้นะ อย่างเซตหรืออย่างทริกเกอร์เนี่ย ซึ่งเรื่องต่อไปอย่างไดเกอร์ก็น่าจะขาดหน่วยพิทักษ์โลกไม่ได้ นะครับผม เรื่องต่อไปนะครับผม โอเค แล้วถามว่าชอบตัวละครไหนมากที่สุดในซีรีส์ทริกเกอร์เหรอนะ สำหรับคนอื่นนะใครชอบตัวไหนผมก็ สำหรับคนอื่นนะใครชอบตัวไหนก็คอมเมนต์มา ด้านล่างนะเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับผม คอมเมนต์มาเหอะเรื่องอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องอุลตร้าแมนหรอก เป็นเรื่องอะไรก็ได้คอมเมนต์มาก็เป็นผมจะไปอ่าน สำหรับผมนะ ผมชอบ อืม ผมชอบเจ้าของ ยูนะนะ เพราะผมรู้สึกว่าเปิดเรื่องมาเนี่ยเออ ปมของยูนะมันก็มีอะไรให้เราน่าลุ้นแล้วก็น่าติดตามอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคมาว่าต่อนะครับผมเมื่อกี้หมาขึ้นบ้านนะครับผมโทษทีนะ สำหรับผมนะผมชอบยูนะเพราะว่า ปมของยูนะเนี่ยเออ มันมีอะไรมันมีอะไรให้เราน่าลุ้นว่าว่าของพระเอก เรื่องของยูซาเร่ที่หน้าเหมือนยูนะอืม แล้วทำไมยูนะถึงได้รู้จักมนุษย์ยักษ์แห่งแสง อืม แล้วทำไมยูนะถึงได้เป็นอย่างนู้นทำไมยูนะถึงได้เป็นอย่างนี้ เนี่ย ผมว่าปมของยูนะเนี่ยมันน่าสนใจกว่าตัวพระเอกเราอีกนะ ว่าทำไมยูซาเร่เนี่ย ถึงมีหน้าตาเหมือน ยูนะคล้ายยูนะ แล้วทำไมพวกมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดถึงมองยูนะว่าเป็นยูซาเร่ แล้วทำไมไอ้สามตัว ไอ้สามมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดถึงได้มีความคล้ายกับ กับยูซาเร่ ผมว่าปมของยูนะเนี่ยมันดูมี impact กว่านี้อีกนะครับผม ถ้าเทียบกับตัวละครหลายๆตัวอย่างอีกนิดนะ เออปมของอีกนิดนี่ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมันเท่าไหร่นะ ก็ข้ามๆไปเถอะ แล้วก็ไอเทมในการฟาร์มของเนี่ยมัน ผมรู้สึกว่าการฟาร์มของในซีรีส์นี้มันดู ไว กว่าเซตอีกนะ มันดูไว มากๆนะ เออ เออ คือว่าเออเขาเพิ่งต่อสู้ไปได้แค่ตัวเดียวเนี่ยต่อต่อมาฟาร์มของอีกแล้ว ต่อต่อมาฟาร์มของนะครับ แล้วพอสู้ตอนนี้เสร็จต่อต่อไปก็ฟาร์มของฟาร์มของฟาร์มของเนี่ย ก็มันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไล่ปูไปจนถึงกิตเตอร์ แล้วถามว่า แล้วถามว่าซีรีส์นี้มันดูสนุกไหม สำหรับผมนะ ผมว่าซีรีส์นี้มันก็จะมี มันก็จะมีช่วงที่สนุก ช่วงเข้าเนื้อเรื่อง แล้วก็ช่วงที่ออกทะเล เอาช่วงที่สนุกก่อนนะ ช่วงที่ผมรู้สึกว่ามันสนุกจริงๆสำหรับผมนะ ก็คือช่วงที่อีนิดแม่งโผล่มาครั้งแรกอะนะ ช่วงที่อีนิดมันโผล่มาครั้งแรกอะ แล้วหลังจากนั้นแม่งก็โอ้โห ตอนที่นิดโผล่มาในเรื่องเออเนื้อเรื่องมันดูตลกมันดูสนุกดีอะ ดูเข้มข้นอะ แต่หลังจากที่ไม่มีอีนิดเท่านั้นเนี่ย ซีรีส์ทริกเกอร์ไม่จะดูไม่สนุกเลยนะ เนี่ยสำหรับผมนะ ต่อไปชอบคนในเรื่อง นะ ผมอยากจะบอกว่า ช่วงเข้าเนื้อเรื่องของภาคนี้เนี่ยมีทุกตอนนะ ทุกตอนนะ ตั้งแต่ตอนแรกยันตอนล่าสุดเลยนะ ตั้งแต่ตอนแรกยันตอนล่าสุดเลย ก็ตอบเข้าเนื้อเรื่องอยู่ตลอดนะ ถึงจะมีบางตอนที่ออกทะเลแต่สุดท้ายก็ตบกับเข้าเนื้อเรื่องจนได้นะครับผม แล้วก็ มาถึงส่วนที่ออกทะเล ถามว่าซีรีส์นี้มีส่วนที่ออกทะเลไหมอ่ะก็ มีนะ เอาได้ถามว่านะ มันเป็นตอนไหนบ้างเหรอ ก็ ตอนที่ ตอนที่เก้ามั้ง ที่จะออกทะเล แต่สุดท้ายมันก็ตบ มันก็ตบกับข้อเนื้อเรื่องอีกจนได้นะครับผม นะ ที่เฉลยตัวตนของประธานชิมาว่ามาจาก มาจากจากกามันชิก้า นะครับผม นะ สำหรับเรื่องของประธานชิจิมะเนี่ยก็ มีประเด็นนะแต่ว่ายังไม่ใช่ในคลิปนี้ นะ เดี๋ยวจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผม โอเคทั้งหมด มาว่ากันต่อ แล้วก็ อืม ตอนที่เมสึโรจิมาโผล่นั่นแหละ มันก็อาจจะดูวุ่นวายวุ่นวายไปหน่อยแต่มันก็ ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักเท่าไหร่นะเออ แล้วก็ตอนของไอ้นี่ ตอนที่ ตอนที่ภาพลวงตารังสีมอร์ฟิอุสอา เออนั้นก็ก็ออกเนื้อเรื่องเหมือนกันแต่ว่า ก็คือออกเยอะขจัดปาร์ตี้กันเลยเออ และถามว่าเออตอน recap อะ เออตอน recap มันจะไปต้องดูไหมอะสำหรับผมนะ สำหรับคนที่อยากดูแค่เนื้อเรื่องหลักนะ ไม่จำเป็นก็ได้นะสำหรับตอน recap คือไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะสำหรับตอน recap เนี่ย คือไม่จำเป็นอย่างมากนะ แต่ถ้าเกิดใครที่เอออยากดูทบทวนจริงๆอยากทบทวนว่ามัน ว่าตอนนี้นี่นี่มันมีอะไรบ้างก็ดูได้นะผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ใครอยากดูก็ดูส่วนใครที่ไม่อยากดูก็รอดูเนื้อเรื่องหลักทีเดียวไปก็ได้นะครับผม อันนี้ผมหมายถึงตอนที่ เนบันมานั่งนะ คือจะดูหรือไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะสำหรับใครที่ไม่อยากดู หรือใครที่อยากดูทุกคนก็ดูได้นะอันนี้ผมไม่ว่ากันนะครับผม และถามว่าตอนของมารูรุต้องดูไหมก็ ก็ดูก็ได้นะเพราะมันจะ เข้าเนื้อเรื่องนิดหน่อยแค่นี้เดียวเอง ส่วนที่เหลือมันไปตอนย้อนความหมดเลยนะครับผม ตัวของมารูรุ สำหรับคนที่อยากอยากดูเนื้อเรื่องนะอันนี้สำหรับคนที่อยากดูเนื้อเรื่องกัน สำหรับคนที่อยากดูเนื้อเรื่องนะ ถ้าเกิดเขาอยากดูเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดมีตอนพิเศษหรือตอนอะไรมาถ้าเกิดเขาอยากดูทุกคน ถ้าเกิดมีตอนรีเคปหรือตอนอะไรมาหรือตอนอะไรมา เขาอ่ะ จะให้ความสนใจกับตอนนั้นเป็นอย่างมากนะ แม้แต่ตอนรีเคปที่เรบันมานั่งก็ตามนะครับผม สำหรับคนที่ไม่อยากดูเนื้อเรื่อง อย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านั้น สำหรับตอนของเรบัน ก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะรำคาญนะครับผม ก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะ สำหรับคนที่อยากดูเนื้อเรื่องเป็นคนเดียว ถ้า สำหรับคนที่อยากดูทุกคนก็ดูก็ได้นะผม สำหรับตอนของเรบันและตอนของมารูรุ ถ้าคนที่ ไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูคนที่อยากดูก็ดูนะผมไม่ว่ากันนะ ผมไม่มีสิทธิ์ไป บังคับชีวิตหรือไป ชี้แนะหรือไป บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่จำเป็นต้องดูหรอกนะตอนนี้ไม่ เอออันนี้ไม่จำเป็นต้องดูนะตอนนี้ดูนะตอนนี้ไม่จำเป็นต้องดูนะอะไรแบบนี้ ผมไม่มีสิทธิ์ไปทำแบบนั้นได้นะผม ก็คือซีรีส์เรามีสิทธิ์วิจารณ์เรามีสิทธิ์ ต่อว่าว่ามันดีหรือมันห่วยหรือมันแย่ แต่เราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับมันนะครับว่าจะให้มันเขียนแบบไหนนะผม ถ้าถามว่าให้คะแนนเท่าไหร่เหรอ อืม ก็ซีรีส์ก่อนๆนะอย่างเซตนะ ผมก็ไม่ได้ดู นะครับผมใครส่งอะไรมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้ดูนะครับผม แต่ถ้าถามผม ซีรีส์ทริกเกอร์นี่มันมี มันมีจุดที่น่าหักไหมก็ มีอ่ะแต่ อืม จะว่าน้อยหรือเยอะดี เยอะเลยแหละนะครับ จุดที่หนึ่งก็คือจุดของทริกเกอร์ดาร์กเลย นะผม คือตอนที่พลังมันไปอยู่กับไอ้นี่น่ะมันดู drop ลงมากเลย แต่ตอนที่มันข้างเนี่ยมันดูเก่งเก่งมันดูเก่งมากเลยนะครับผม มาอีกแล้ว ผม นี่ก็ส่งมานะครับผมไม่มีอะไร สำหรับจุดที่ผมจะต่อไปก็คือ บทบาทของ สามหน่วยจังแห่งความมืด ผมดูว่ามันไปไม่สุดทางนะโดยเฉพาะอีฮิวดัมเนี่ย มันดูง่ายๆมากๆเลยนะครับผมสำหรับอีฮิวดัม จุดที่สามก็น่าจะเป็น เจ้าของดอกไม้นะ สำหรับเจ้าของดอกไม้นี่ผมว่ามันปมกันซะใหญ่โตเลยแต่สุดท้ายก็ ก็สุดท้ายอย่างที่รู้กันนะก็นั่นแหละ ถ้าเกิดใครอยากดูก็ไปดูเอาเองนะผมไม่สปอยนะครับผม โดยรวมซีรีส์นี้นะผมให้คะแนนอยู่ที่ ถ้าเกิดเต็ม ถ้าเกิดเต็มยี่สิบนะ ผมให้ประมาณ สิบจุดห้า เพราะว่าเออเพราะว่า เพราะว่าเออเนื้อเรื่องมันดูดีนะ มันดำเนินเรื่องได้เร็ว มันเข้าเนื้อเรื่องทุกตอนนะครับผม ถามว่าทำไมไว้คะแนนได้นั่นแหละผมที่ว่ามา นะครับผม โอเคนะผมก็เป็นไงบ้างนะ นะครับผมสำหรับ ความรู้สึกหลังดูซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์ตอนอวสานนะครับผม เอาแล้วถามว่าเออ ซีรีส์นี้มันดีมากขนาดนั้นเลยเหรอก็ ไม่มากนะ มันมีจุดเสียไหมก็มีนะ แต่ถามว่าจุดเสียคืออะไรเดี๋ยวไปคุยกันใน <coughs> เดี๋ยวไปคุยในคลิปพรุ่งนี้นะครับผม คลิปวันนี้มันก็ยาวมากพอแล้วโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเท่านี้นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะ ใครให้ใครให้คะแนนเท่าไหร่รู้สึกยังไง หนังรูปซีทริกเกอร์เนี่ยให้คะแนนเท่าไหร่หักตรงไหน หักตรงไหนบ้างนะชอบตัวละครไหนเพราะอะไรก็ คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะก็ผมจะไปตอบ ทีก็ประมาณนี้นะสำหรับคุยประเด็นนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปพรุ่งนี้สวัสดีครับ